Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคูณสุขวิลล์ คูณสุขเพลส โครงการสามารถเชื่อมต่อกับถนนสายสำคัญได้หลายเส้นทาง เช่น ถนนทางด่วน รามอินทรา อาจณรงค์ และโครงการตั้งอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ขนาดพื้นที่ 32.27 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการคูณสุขวิลล์ คูณสุขเพลส โดยเริ่มจากฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพญาไท นวมินทร์ ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนนวมินทร์ประมาณ 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนวมินทร์ 157 ขับตรงตามทางไปประมาณ 800 เมตร โครงการจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.